สวัสดีครับ ผมนายปกรณ์ ศรีปัญญา รหัสนิสิต หกเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ วันนี้จะมานำเสนอ รายวิชาศิลปะกับชีวิตนะครับ รหัสวิชา ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ วันนี้จะมานำเสนองานเดี่ยว เป็นเนื้อหาของสามเนื้อหาที่ได้เรียนนะครับ คือทัศนศิลป์ ดุริยางคศิลป์ และศิลปะการแสดงนะครับ อย่างแรกเลยจะมาพูดคุยอธิบายถึงแสดงออกในรูปคือผลแห่งความคิดความสร้างสรรค์ของมนุษย์ ที่แสดงออกในรูปแบบต่างๆ ได้ปรากฏได้ซึ่งสุนทรียภาพนะครับ ประเภทของศิลปะหนึ่งคือวิจิตรศิลป์หรือศิลปะบริสุทธิ์ครับ เป็นศิลปะที่มนุษย์สร้างถึงความงามความบริสุทธิ์ มีการแสดงออกถึงความสะเทือนอารมณ์ของผู้รับชมได้นะครับ ต่อมาเป็นข้อที่สองครับ คือประยุกต์ศิลป์สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อใช้สอยเป็นสำคัญนะครับ เป็นพวกสิ่งของเครื่องใช้ หรือพวกอุตสาหกรรมครับ คำนี้ใช้เรียกศิลปะต่างๆ ที่ไม่ใช่วิจิตรศิลป์ เป็นงานออกแบบเครื่องใช้นะครับ ต่อไปวิจิตรศิลป์ วิจิตรศิลป์นี้แยกเป็นสามหัวข้อครับ คือทัศนศิลป์ โสตศิลป์ และโสตทัศนศิลป์นะครับ ทัศนทัศนศิลป์นะครับ คือเป็นศิลปะที่สัมผัสด้วยกันได้เห็นคือจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ และสื่อผสมเป็นตัวอย่างนะครับ โสตศิลป์ เป็นศิลปะที่สัมผัสด้วยการฟังได้แก่ดนตรี วรรณกรรม ผ่านการอ่านหรือการร้องนะครับ โสตศิลป์ โสตทัศนศิลป์นะครับ ข้อที่สาม เป็นศิลปะที่สัมผัสรับรู้ด้วยการฟังและการเห็นพร้อมกันครับ ได้แก่นาฏศิลป์ การแสดง ภาพยนตร์ ทัศนศิลป์นะครับ มีแยกออกเป็นสี่ตัวอย่างนะครับ คือหนึ่งจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ และสื่อผสมนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ สุนทรียศาสตร์ สุนทรียศาสตร์เป็นปรัชญาส่วนหนึ่ง เรียกว่าว่าเรื่องความงามนะครับ ความงามทั้งภายในและภายภายนอกนะครับ สุนทรียสุนทรียะแปลว่าความงาม ศาสตร์แปลว่าวิชานะครับ สุนทรียภาพคือความงามในธรรมชาตินั่นเองครับ สุนทรียภาพ เป็นทั้งความความความพึงพอใจนะครับ และสามารถปรับเปลี่ยนได้ ทฤษฎีทางสุนทรียศาสตร์เบื้องต้นนะครับ ความงามเป็นคุณสมบัติของวัตถุครับ ความงามคือความรู้สึกความเพลิดเพลิน ความงามคือความสัมพันธ์นะครับ ความงามเป็นอุบัติการณ์ใหม่ สุนทรียศาสตร์ในทัศนศิลป์นะครับ รูปแบบในงานทัศนศิลป์ รูปแบบที่หนึ่งครับ คือทัศนศิลป์รูปแบบเหมือนจริง ก็คือถ่ายทอดให้มีรูปรูปตามความเป็นจริง หรือตามภาพทิวทัศน์นั้นๆนะครับ สอง คือรูปแบบกึ่งนามธรรม เป็นสร้างสรรค์ไม่ยึดถือความถูกต้อง หรืออาศัยแบบรูปของสิ่งต่างๆนะครับ สามารถบิดเบือนลดตัดทอนได้ครับ สาม รูปแบบนามธรรม คือผู้สร้างไม่คำนึงถึงรูปแบบของต้นแบบเลย อยากจะสร้างแบบไหนก็ได้ครับ โดยการปรับเปลี่ยนใหม่ ตามความเป็นจริง ตามความชื่นชมผลงานของผู้สร้างเองนะครับ ต่อไปครับ ทฤษฎีของทางทัศนศิลป์เบื้องต้น ศิลปะคือการเลียนแบบนะครับ คริสโตเติลกล่าวว่านักปราชญาชาวกรีกนะครับ เป็นผู้ตั้งขึ้น เป็นการชี้เห็นว่าธรรมชาติอาจเปรียบดังแม่บทสำคัญที่มีต่อศิลปะ ด้วยศิลปะเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นโดยมนุษย์ และมนุษย์ก็ถือมาเกิดมาตามธรรมชาติครับ อีกทั้งบนเส้นทางการดำเนินชีวิตของมนุษย์ก็ผูกพันอยู่กับธรรมชาติครับ จึงไม่สามารถแยกออกจากกันได้ และศิลปะคือรูปทรงครับ รูปทรงนั้นมีความสำคัญในเรื่องของคุณค่าทางสุนทรียะ ส่วนการลอกเลียนแบบหรือความรู้สึก ไม่มีความสำคัญอะไรนะ คำว่ารูปทรงหมายถึงการจัดการองค์ประกอบทางศิลปะนะครับ เช่น จุดเส้นสี รูปทรง พื้นผิว แสงเงา เป็นต้นนะครับ ศิลปะคือการแสดงอารมณ์ ศิลปะเป็นการแสดงออกภายในของมนุษย์ออกมาครับ บางครั้งจะเห็นว่าศิลปะได้แสดงบางครั้งได้แสดงอารมณ์บางอย่างที่เกินความเป็นจริง หรืออาจจะนอกเหนือประสบการณ์ตามธรรมดาของเราออกมานะ ศิลปะทางความคิด ผลงานศิลปะซึ่งออกมาแบบนอกเหนือออกจากการตั้งใจที่จะถ่ายทอดครับ สามารถแสดงถึงมุมมองต่างๆ ด้วยการจัดการจัดการองค์ประกอบของศิลปะให้มีความสมบูรณ์ จนเกิดเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ หลักการชื่นชมผลงานทางศิลปะของทัศนศิลป์นะครับ หนึ่งก็คือวิเคราะห์เนื้อหาโดยใช้ประสบการณ์ของผู้ใช้ชีวิตครับ สอง วิเคราะห์ด้านรูปแบบ รูปทรง เป็นการเหมือนจริง กึ่งเหมือนจริง นามธรรม หรือเป็นสองมิติหรือสามมิตินั่นเองครับ ต่อไปครับ สาม วิเคราะห์ด้านเทคนิคและกลวิธี ด้านนี้จะแตกต่างกันไปตามสื่อของผลงานแต่ละประเภท เช่น จิตรกรรม ก็พิจารณาเรื่องประเภทของสี สีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิกนั่นเองครับ องค์ประกอบของดุริยางคศิลป์เป็นส่วนสำคัญของพื้นฐานที่ทำให้เป็นเกิดเป็นเสียงเพลงที่เราได้ยินได้ฟังกันนะครับ ตั้งแต่เกิดจนล่วงลับและดับสูญมีองค์ประกอบดังนี้นะครับ หนึ่ง เสียง สอง สีสันคุณภาพของเสียง สาม จังหวะ สี่ ตัวโน้ตและสัญลักษณ์ครับ ห้า ทำนอง หก เสียงประสาน เจ็ด คีตลักษณ์และรูปแบบของเสียงนะครับ หนึ่ง เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุครับ เป็นเสียงที่ผ่านเข้าไปในหูเราทุกวันไม่ว่าจะเป็นเสียงจราจรบนท้องถนน เสียงเด็กร้อง เสียงหัวเราะ หรือเสียงสุนัขเห่า ระดับเสียงนะครับ ของ เป็นหัวข้อย่อยของคำว่าเสียงนะครับ ระดับสูง ต่ำ เสียงพูดคุย เป็นบทสนทนาที่มีความแตกต่างระหว่างเสียงได้ชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาษาไทยเรา โดยมีการผันของวรรณยุกต์ทำให้เกิดเสียงต่ำเสียงสูงนะครับ เช่น ปาป่าป้าป้าป๋า ทำให้มีหลายความหมาย หลายเสียงนั่นเองนะครับ หนึ่งจุดสอง ความเบาหรือดัง ความเบาความดังในทางดนตรีเรียกว่าไดนามิกนะครับ เป็นองค์ประกอบสำคัญทางดนตรี มีความสัมพันธ์กว้างของคลื่นเสียง เป็นการสั่นสะเทือนให้เกิดเสียงนั้นๆ ช่วงกว้างมากเสียงจะดังครับ และช่วงกว้างน้อยเสียงจะเบาครับ สอง สีสันคุณภาพของเสียงนะครับ สีสันคือส่วนคุณสมบัติเฉพาะของคลื่นเสียง รวมทั้งเสียงของมนุษย์ ซึ่งมีความแตกต่างกันโดยธรรมชาติครับ เครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีเสียงให้อารมณ์แตกต่างกัน เช่น เครื่องดนตรีประเภทเครื่องอารมณ์ไม้อย่างฟลุต เมื่อเราได้ยินเสียงฟลุตจะทำให้เรานึกถึงจินตนาการทำให้อยู่บนท้องฟ้านั่นเองครับ สามครับ จังหวะ จังหวะเป็นพื้นฐานในชีวิตของมนุษย์ เราจะพบกับจังหวะในทุกๆวัฏจักร นับตั้งแต่การเกิดกลางคืน กลางวัน มีฤดูกาลทั้งสี่ครับ การขึ้น การลง การหายใจ การเต้นของหัวใจ การเดินนะครับ ทุกอย่างก็เป็นจังหวะหมดครับ ตัวโน้ตหรือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนเสียงดนตรีครับ การอ่านโน้ตดนตรี หรือบทเพลงต่างๆ ก็เฉกเช่นเดียวกันครับ เฉกเช่นเดียวกันกับการอ่านหนังสือ โดยทั่วไปผู้กล่าวหรือผู้อ่านจะต้องจดจำสัญลักษณ์หรือพยัญชนะเบื้องต้นที่ใช้แทนเสียง ก ข ค ถึงฮอนกฮูกครับ หรือสระต่างๆ และนำมารวมกันสะกดเป็นคำๆเองครับ จึงมีความหมายให้เราได้เขียน หรือแสดงความรู้สึกนึกคิดต่างๆขึ้นมาครับ สี่จุดหนึ่ง ตัวโน้ตดนตรี เป็นตัวโน้ตบันทึกเสียงของดนตรีครับ ที่มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด สี่จุดสอง ครับ ตัวหยุดหรือเครื่องหมายพักเสียง การบรรเลงเสียง การร้องเพลง ในบทเพลงใดเพลงหนึ่ง จะต้องมีบางตอนที่หยุดไปครับ การหยุดนั้นอาจจะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง จังหวะ หรืออาจมากน้อย ก็ขึ้นอยู่กับผู้แต่งนั่นเองนะครับ ห้า ทำนอง โดยทั่วไปแล้วคนจำนวนมากเมื่อพูดถึงดนตรีก็จะมีมักมีทำนองการร้องเพลงในห้องเรียน การร้องเพลงในรถ หรือการร้องเพลงในค่ายพักแรมครับ สิ่งที่เราปฏิบัติข้างต้นที่กล่าวมาคือทำนองนั่นเองครับ หก เสียงประสาน คือองค์ประกอบที่ทำให้เกิดความสมบูรณ์ของทำนองเพลงครับ อาจจะเป็นเส้นขนานแนวนอนหรือเส้นประสานผสมมากกว่าหนึ่งเสียงครับ ในแนวตั้ง การประสานเป็นองค์ประกอบที่สลับซับซ้อนมากกว่าจังหวะครับผม คีเจ็ด คีตระหรือรูปแบบ คำว่าคีตระหรือรูปแบบมีลักษณะและความสัมพันธ์กับรูปร่าง โครงสร้าง หรือการจัดองค์กรนั่นเองครับ ลักษณะและประเภทของดุริยางคศิลป์นะครับ ดนตรีศิลป์เป็นดนตรีที่ขึ้นประพันธ์มาจากมีรูปแบบแผนนะครับ โดยผู้ประพันธ์จะต้องตั้งใจศึกษาดนตรีอย่างลึกซึ้งถึงจะสามารถสร้างมันได้นั่นเองครับ ดนตรีพื้นบ้าน เป็นดนตรีที่มีมาตั้งแต่เดิมในกลุ่มวัฒนธรรมครับ แม้แต่ในประเทศเดียวกันก็มีดนตรีพื้นบ้านที่แตกต่างกันไปในตามในตามแต่ละท้องถิ่นนั่นเองครับ ดนตรีสมัยนิยมครับ เป็นดนตรีที่นิยมอย่างกว้างขวางในแต่ละยุคและยุคแต่ละสมัยนั่นเองครับ ข้อที่หนึ่งครับ นิยามศัพท์คำว่าศิลปะการแสดงครับ ศิลปะคือการแสดงการปรากฏขึ้นอย่างงดงาม น่าพึงชม และก่อให้เกิดการสะเทือนใจนะครับ ดังนั้นคำว่าศิลปะการแสดงคือ หมายถึงการนำเสนอกระบวนการสร้างงานทางศิลปะ เช่น โขน ละคร ฟ้อนรำ เต้นบัลเล่ต์ ภาพยนตร์ ตลอดการเล่นหนังใหญ่นะครับ หนังตะลุง หมอลำ และและอื่นๆเป็นต้น หนึ่งจุดสอง นะครับ นิยามศัพท์คำว่า นาฏศิลป์ นาฏศิลป์เป็นคำที่คนทั่วไปรู้จักคุ้นเคย จึงขออธิบายในความหมายของราชบัณฑิตยสถานนะครับ ให้ความหมาย คือศิลปะคือการฟ้อนรำ ทั้งที่เป็นระบำเต้นและอื่นๆดังกล่าวครับ สอง นะครับ ความเป็นมาของการแสดง สองจุดหนึ่ง คือเกิดจากมนุษย์ต้องการแสดงอารมณ์ตามธรรมชาติให้ปรากฏออกมาโดยมีจุดประสงค์ครับ เพื่อสื่อความหมายเป็นที่สำคัญนะครับผม สองจุดสอง เกิดจากการที่มนุษย์ต้อง ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชานะครับ จนถึงวาระที่ต้องประดิษฐ์เครื่องดนตรีดีดสีตีเป่า เพื่อเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ สองจุดสาม เกิดจากการมนุษย์หาเครื่องบันเทิงใจและเกี่ยวพาราสี สาม ประเภทศิลปะการแสดง ดังกล่าว ศิลปะการแสดงนั้นมีหลายประเภทครับ สามจุดหนึ่ง แสดงสดบนเวทีนะครับ เช่น หมอลำ คอนเสิร์ต ละครเวที เป็นต้นนะครับ สามจุดสอง แสดงผ่านสื่อต่างๆ เช่น โทรศัพท์ วิดีโอ วี ซี ดี ดี วี ดี เป็นต้นนะครับ ข้อสี่ครับ สุนทรียศาสตร์ องค์ประกอบความงามและการแสดง หมายถึง สุนทรียศาสตร์ เป็นสาขาหนึ่งของคุณวิทยา เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยความงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความงามในศิลปะ และรวมไปถึงรสนิยมและมาตรฐานของคุณค่าการตัดสินของศิลปะครับ ห้าครับ หลักการชื่นชมความงามของศิลปะ ห้าจุดหนึ่ง ต้องรู้จักประเภทการแสดงว่าเป็นประเภทใด เช่น การระบำ การรำ การฟ้อน การแสดงพื้นเมือง ลิเก รำตัด โซน ละคร หนังตะลุง หุ่น เป็นต้นครับ ห้าจุดสอง ต้องรู้และความเข้าใจวัตถุประสงค์ของการแสดงด้วยครับ ห้าจุดสาม ศึกษาประเภทของตัวละครท่าทางของตัวละครจากภาษาท่าครับ ห้าจุดสี่ ศึกษาความหมายท่าทางจากภาษาท่าหรือการกระทำต่างๆครับ ที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ ห้าจุดห้า การแสดงความสวยงาม เหมาะสมกับแสดงบทละครเพลงต่างๆครับ ห้าจุดหก การขับร้องบทเพลง และดนตรีประกอบความไพเราะ ห้าจุดเจ็ด เครื่องแต่งกายสวยงามเหมาะสมกับบทบาทของตัวเอง ห้าจุดแปด ฉากประกอบเหมาะสมกับเนื้อเรื่อง ห้าจุดเก้า ประเมินสาระที่ได้รับว่าประโยชน์ ได้รับอะไรจากการแสดงนั้นๆบ้าง